หนึ่ง เมษา คือวันที่ชาวโซเชียลจะระมัดระวังตัวอย่างถึงที่สุด ทุกฟีด ทุกทวีต และทุกรูปภาพ ล้วนเป็นกับระเบิดที่พร้อมทำงาน เมื่อมีใครก็ตามหลงเชื่อ และมันเนียนขึ้นทุกวัน จอร์จกับเมย์เนี่ยนะ ไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวนะ จริงอยู่ว่าจอร์จชอบเมย์มาตั้งแต่ปีหนึ่ง แล้วเมย์เองตอนที่ไปทริปทะเลด้วยกันตอนปีสี่ก็เหมือนเคยบอกว่าสนใจจอร์จเหมือนกัน หรือว่ามันจะเป็นไปได้ ไม่สิ วันก่อนจอร์จก็ลงว่าไปกินข้าวที่ร้านไอเอสกมแปดซึ่งร้านนั้นเป็นร้านคนโสดทางนี้จะไปกัน และหากคิดดีๆตอนนี้เมย์อยู่ที่ญี่ปุ่น และเมย์มันเคยบอกว่ามันเกลียดความสัมพันธ์ทางไกลที่สุด เพราะไม่จะเป็นพี่เต้ตอนปีสามหรือชายตอนปีสองก็ต้องเลิกรากันไปเพราะระยะทางทั้งนั้น สรุปได้ว่า ถึงตัวจะเล็ก แต่สมองเขาใหญ่ ยอดนักสืบ โซเชียล หืมปิดช่อง มุกเดิมๆเฮ้ยพอเหอะเฮ้ยบางทีก็หลอกกันเกินไป ไม่ไหว นี่มัน ฟ้าประทานโดยแท้กำลังอยากได้มือถือใหม่อยู่พอดี ดีจริงๆ ถ้าวันนี้คุณไม่เชื่อใคร แล้วทำไมกับอะไรแบบนี้ คุณถึงเชื่อ ภัยออนไลน์ไม่ได้มีแค่รูปปลอม ข่าวปลอม หรือมุกที่หลอกกันเล่น ๆ ในวันที่ หนึ่ง เมษายนเท่านั้น Fool's Day ไม่ Foolish รู้ให้เท่าทันในทุกๆวัน ทุกเวลาที่ออนไลน์ เรียนรู้การท่องโลกออนไลน์อย่างเหมาะสมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และ Facebook AISSustainability